วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินถนนคนเดินริมมูลเมืองอุบลจ้า เดี๋ยวพาไปดูว่ามีหยังแซ่บๆกินบ่ค่ะ
เอ
เออตำซ้ำซ้อนตำกะหรี่
อ ตำซ้ำซอนมา
ตำซ้ำซ้อนน้องว่าพี่ควรกินตำอะไรดี
แรก
อ๋อตำแรด
หอยใหญ่ๆเลยค่ะอวบๆอ้วนๆเลยค่ะ
อุ้ยใหญ่จริงใหญ่จริง
ๆอ้วน
หมายถึงหอยหรือหนู
<laughs> เฮ้ยบรรยากาศดีมากเลย
โอ้ยตำบักฮวงริมน้ำเนาะเขาทาตัวละลุง
<laughs> เก่าทาอยู่เลยล่ะ
เขากินอีหยังดีวะลุง
ตำเหล้าตำปลา
อุ้ยอันนี้ก็ตำบักฮวงคือกันตัวนี้
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะติดตาม
ตำกุ้งสดนรกแตก
อยู่นะ
อุ้ยขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะตำซ้ำซ้อนตำกะหรี่
ั บ ตำซ้ำซอนมา
ตำซ้ำซ้อน
ไม่ใช่ไหนตำซ้ำซอน
ใส่หลายอย่างค่ะ
อ๋อ
ใส่ละยาง คนอย่างเฮาควรกินตำอีหยัง
ทุกคนเม้นหน่อย อย่างดาวต้องกินตำอะไร
เออ น้องว่าพี่ควรกินตำอะไรดี
<laughs>
อ๋อตำแรดแรดตำแรดแรด
ตำมะม่วง
ตำมะม่วง ตำบักม่วงบ่แรดแรดอ๋อแต่เอ้ยอยากกินตำบักฮวงตำซ้ำซ้อนดีกว่านะ
อ๋อ อันนี้ซื้อร้านนะนี่ตำแซ่บปากปิ้น โอ
ตำแสบปากปิ่นกินและปากสิปิ่น
้
เปลี่ยนอยู่มายังแล้วเนาะ
ซื้อน้ำไปสองขวดละ
โอ้ยก็ ดาวเธอเธอทางจะต่ำ
เขาสั่งตำซ้ำซ้อน อันนี้คอกหนูบ่จ้ะ
ใช่ลูก
โอ
แม่โต๊ะตักปลาแดกให้หนูเบิงเนี่ยทั้งปลาแดกแม่คือหอมหวนหวนแถวป้า
้ อุ้ยปลาแดกกูบนวันนี้
อุ้ยมีหอนกับปูพุ่นน่ะ
ใช่ลูกนี่
ว้านี่ละของแสบหอมแห้งน้ำลายแตกแล้วล่ะ
ผู้ยืนเบิ่งกันน้ำลายแตกแล้วนี่ โอ้โหยอุ้ยดาวตามซัมซอน
โอ้ยหกสิบบาทเดี๋ยวบักหลายนึง
<laughs>
โอนแล้วได้จ้ะ
จ้า
ว้า
หมูได้เยอะมาก
เดี๋ยวหลายแห้ง
ได้แล้วได้แล้ว
จ้าขอบคุณนะคะคุณ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เฮ้ยวิวดีแห้ง
ยืดดีแฮะอุ้ยเด็กปูมากคุณนายนี่นี่กระปูคุณนายกระปูมานำ
ข้างหลังนี่เป็นแม่น้ำโมนนะครับ เฮ้ย
อืมอุ้ยมันของเรา
เป็นไง ปากปิ่นคือเพิ่นว่าวะ
แซ่บปากเริ่มปิ้นแล้วนะเพชร
<laughs> อื้อหือมือมือสั่นเพิ่นหิว
นี่ค่ะ
<laughs> เพิ่นได้กินของแซ่บเพิ่น
อืมกระปู
ขอกันวะ
มันแห้งโอ้ยเริ่มปิ้นอีดีแล้วลูกสิเบิดถ้วยบ่นี่
สนใจวะ
ถึงใจแห้ง
โอ้โมโหจักสิกินหยังเลยวะ
โอ้ยอยากกินนี่
มาเร็วตัวเองไซส์อ้วนๆเลยค่ะ
โอ้ย
กินได้ปะ
เดี๋ยวแต่เธอเลย
กินเลยถ้าไม่กินมาไม่ถึงคนเดินเด้
<laughs> เออ
อ้วนอ้วนอวบๆนี่หมายถึงหอยหรือหนู
<laughs>
หอยใหญ่ๆเลยค่ะอวบๆอ้วนๆเลยค่ะ
อุ้ยใหญ่จริงใหญ่จริง
หอยอวบอวบอ้วนอ้วนเอาแซ่บๆได้ไหมค่ะ
ได้จ้า
<laughs> โอ้โหดู
โอ
นี้่ดูนี้
น้ำยำแบบแซ่บค่ะ
อืมเดี๋ยวดูนะ
หอยใหญ่ของเพิ่นอีหลีมักตัวหอยใหญ่ๆนี่มักมีเคล็ดลับให้จังเลยหอยใหญ่
<laughs>
กินหอยนางรมเยอะๆค่ะ
เออ
อุ้ย
อุ้ยน่ากินมากเฮ้ยใหญ่จริงนะ
เออใหญ่แฮะ
ใหญ่จริงแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
อ๋อ
รับประกันความแซ่บความเด้ง
อวบอวบ
อุ้ยเดี๋ยวเขาต้องไปหาหมองนางแล้ว
ข้างหลังนี่ค่ะ ข้างหลัง
นี่
สองช้อนนะคะ ถ้ามาซ้ำอีกจะแถมให้กระปุกหนึ่งไปเลย
<laughs>
คือตาหักแท้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ป๊าดดาว
ชิมก่อนชิมรีวิวก่อน
ชิมก่อน
โอ้โฮ
เอายำหรือแยกคะคนสวย
อันนี้คือยำหอยนางรม
อุ๊ย หอยใหญ่ หอยใหญ่อีหลีเนาะ
หอยใหญ่แห้งพี่น้อง
ตอนสี่ร้อยบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สดค่ะ
โอ้ อุ๊ย ใหญ่อีหลีเดะนี่ เป็นจั่งใดแหน่
อืม
ถึงใจบ่
แซ่บวิเด็ด
<laughs>
ได้ไหมได้ไหม
มาก แซ่บ
ได้ไหม
เต็มสิบให้สิบเลย
บอกแล้วว่าทำรสอื่นไม่เป็นทำเป็นแต่รสแซ่บ
โอ้ <laughs>
แซ่บแห้งเฮ้ยแซ่บอีหลี
ข ขอบคุณครับ
แซ่บแห้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โรตีปัตตานี เฮ้ย มาเป็นรสอย่างงี้เลยเหรอ
มาจากปัตตานีเลยเหรอคะ
อุ๊ย
โอ้
นี่ดาวมาดูข้างๆ
จากใต้มาสู่อีสาน
โอ้โฮ พี่วิ่งมาจากปัตตานีเลยเหรอ?
ก็มาอยู่อีสานมาเป็นเขยอีสาน
อ๋อ
อ๋อ เป็นเคยอีสาน
ไปดูหน่อยมีเมนูอะไรบ้าง
มีเมนูอะไร โรตีกรอบ เอาไหม
เอา
เอาโรตีกรอบอันนึงค่ะ เอาซาซัก
เอาชาชักไหม ชาชัก
เอาซาซักซาซัก
ซาซัก <laughs>
ซาซักคนนะ
ซาซัก
ชาชักอันนึงค่ะ
<laughs> เฮ้ยชอบรถเขาเท่ดีอะ
โอ้ยรถตู้เลย เป็นรถตู้เลยอ่ะ
เออ โรตีปัตตานี
แต่กินอยู่อุบล
<laughs>
<laughs> อยู่ที่ถนนคนเดินอุบลค่ะ
เดี๋ยวมาดูพี่เขาชัก
โอ้ยอยากเห็นชัก
<laughs>
อยากเห็นพี่เขาชัก
ชักอะไร
ชักโรตีชักชา
ชักชา <laughs>
กว่าจะได้กินแก้วหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะคะทุกคนสามสิบห้าบาท
โอ้โฮ
ใช่ไหมคะพี่ โอ้โมเบง
โอ้ไม่แพงนะ อืม
ใส่นมเยอะๆ ใส่นมเยอะๆ หวานตัดขา
<laughs> เดี๋ยว <laughs> นี่ครับ รถเป็นรถแบบนี้เลยนะ
อุ้ยเขาจะชักแล้วลุงเขาจะชักแล้ว
เดี๋ยว
เขาจะชักแล้ว
ๆ <laughs> เฮ้ โอ้ อุ๊ย นี่ครับ เขาต้องยืดออกไปอย่างงี้
เราต้องชักเพื่อเกิดฟองการตีฟองแบบโบราณ
อ๋อ เป็นการตีฟองแบบโบราณ
อ๋อ
ก่อน
ให้มันเกิดฟอง อ๋อ นี่ไงไง มีฟองจริงด้วย
อ๋อ เป็นการให้มันเกิดฟอง
เออ
อุ้ยถ้าส่งธรรมดามันก็บ่มีฟอง
<laughs> แมนอยู่
อ๋อ
อุ๊ย ดูดิ
ถ้าเฮาซักถ้าเฮาซักนะเละเทะเฮียเบิดเลยล่ะเฮาอะ
<laughs> นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปรอข้างหน้าเลย
สามสิบห้าบาท
เดี๋ยวไปรอข้างหน้าเลย เดี๋ยวมารอดูนะ รสชาติจะเป็นยังไง อุ๊ย แต่ฟองออกเยอะจริงๆ
อันนี้ชาซักค่ะ
โอ้เขามีน้ำชาแบบนี้ด้วย
เฮ้ย อร่อย
เป็นยังไงนะ
มันแบบหวานบ่มาก มันหอม หอมชา นี่ค่ะ ได้มาแล้ว
อ๋อนี่นี่
โรตีกรอบ
เขาจับคู่กันกับชาชักมันจะลดเหลือเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้า
อืม
โอ้นี่เป็นแผ่นยังสี่เลย
เฮ้ย
โอ้โหเสียง <laughs> กรอบอีหลี
อืม
เป็นยังไง
แซ่บ ไม่ต้องลดหุ่นเลยเหรอคะมึงเนี่ย
เออ
กินขนาดนี้ค่ะ
<laughs>
ป้าก็เป็นตาแสบแท้เนาะ
จัดมาเลย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาท อุ๊ย น้ำลายแตกเลยอะ ยำอยู่พู้นน้ำลายแตกอยู่พี้ <laughs>
อุ้ยใส่ปลาแดกพุ่ม
เอาไหมตอน
เอาตอนเอาให้หนูเน่ป้าหมอปลาแดกเจ้า
เอา เอา โอ๊ย หม้อปลาแดกเลา เอ๊ย ไอ้ไอ้หยังเกาะถังปลาแดกเลา
ปลาแซลมอนได้เราเอิญปลาแซลมอน
อุ๊ยแล้วนี่ อิ อีหลีบ่
ปลาแซลมอนอีสาน
อ๋อ แซลมอนอีสาน
ว่ากระเสือเนาะ
<laughs> ป๊าด ดาว
พอดีเพื่อให้เพชรแห้ง
หอมหวนหวนไทยละปลาแดกเจ้า
<laughs> โอ้โฮ ห้าสิบ บาท
ตัดให้เต็มคาราเบลเลย
<chuckles> จัด จัดให้เต็มคาราเบล เดี๋ยวมาลองชิมดู
ห้าสิบบาทอุ้ยแม่ค้าซัดไห่ซัดใจแห้ง
ขอบคุณครับ
ใส่ละทวนระบอจ้าแม่ค่ะ
ทอนแล้วทอนแล้ว ทอนแล้ว เขาเก็บแล้ว <chuckles>
ป้าเก็บไว้คักน้องเงินนี่
<chuckles>
<laughs> เก็บก็มาบอกเมียร้านยังก่อนนี้แม่ค่ะ
เออ
ร้านยายอ้อย
ยายอ้อย นี่ไงยายอ้อย
ร้านยายอ้อยยายอ้อยยำผลไม้อุบลโอ้ยไผมาถนนคนเดินอุบลกะมาซื้อได้เด้อ
เอาซิมเบิ่งดีกว่า
ซิมซิมก่อน
<laughs> ซิมเลย ๆ โอ้ มักหม้อปลาแดกเลาเนาะ <chuckles>
เออคอยซื้อได้บ่ปลาแดกเจ้านี้
<laughs>
เอาเป็นหมอเลย
โอ้ ดู
หอม
<chuckles> อุ๊ย หอมอีหลีเดะ
ปลาปลาแซลมอนของเราอีก
<laughs>
ปลาแซลมอนปลาแซลมอนอีสานปลาอุ้ยหอมแท้ปลาแซลมอน
บักกอกบ่
มะกอก
บักกอก บักกอก
สุดยอดของเรา
<laughs>
ฝีมือสุดยอด
เออ
กินแบบน้ำลายแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้
<laughs>
น้ำลายแตก
<laughs> <laughs> โอ๊ย <laughs>
สุดยอด
อื้อฮือ <chuckles> ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย ดาว
นี่เขาอยากกินอันนี้ล่ะบิงซูบิงซู
เนี่ยได้แล้วนะ
ถ้าเอาเครื่องนึงสตอเครื่องนึงโกโก้
<chuckles>
<laughs> ได้เยอะบ่
ได้บ่
บ่
เดี๋ยวมาดูนะ อื้อฮือ โอ้โฮดาว
เขาเขาเป็นลูกเครื่อง
<chuckles> ครึ่งวันแดก ครึ่งวันนอน
เครื่องดำกับเครื่องแดงด้วยค่ะนี่
เครื่องดำกับเครื่องแดง
เออ
อุ้ยน่ากินมากเลย
โอ้โฮดู
กินแบบลูกครึ่งนะคะเราสไตล์ลูกครึ่งค่ะ
โอ้โฮ ดูนมเสียก่อน ป๊าด ดาว สิเอาบันไดมาจ่อย <laughs>
เดี๋ยวค่อยลดลุงเดี๋ยวค่อยลด
โอ้โฮ ดู
ว้าลูกครึ่ง
แล้วก็โรย เรียบร้อย
ผู้หนึ่งมักสตอผู้หนึ่งมักช็อกโกแลตโกโก้บ่ต้องเถียงกันกินน้ำกัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือแบบนี้นะแบมือแบนๆค่ะหยิบช้อนได้เลยนะ
อา เอาช้อน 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 เอาหลอดนำ เอาหลอดนำไป
คิวด้วยค่ะหนึ่งคิวเผื่อได้เลย
ๆ ได้มาแล้ว มา นี
นี่
่
ลูกครึ่งค่ะกินแบบลูกครึ่งนะคะครึ่งหนึ่งโกโก้ครึ่งหนึ่งสตรอเบอรี่ค่ะ
<chuckles> ห้าสิบห้า บาท
โกโก้
มาลองชิมดู
อืม
ฟินเปล่า?
นี่โกโก้แซ่บรู้สึกชิมสตรอเบอรี่
เป็นยังไงนะ
อืม อันนี้สตรอเบอรี่ก็อร่อย
ผ่านบ่
ผ่าน
อันช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่มากยัง
สตรอเบอรี่มันจะมีความเปรี้ยวอมหวาน
อ่า
ช็อกโกแลตมันจะมีความเข้มข้นโกโก้
อมหวานใช่ไหม
อืมถ้ามาก็คือมาโกโก้
อ่า
แต่อีกใจก็อยากกินสตรอเบอรี่
<laughs>
มันก็คือแซ่บทั้งสองอย่าง
เอาทั้งสองอ่ะล่ะ
ในใจอยากได้สองค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิมเนี่ยต้องกินทั้งหัวมันก่อนนะ
กินกลางได้บ่
กินกลางแล้วมันสิพังก่อนไง อืม
อิ่มแห้งค่ะทุกคนจุกแห้งค่ะใครมา
<laughs> ใครมาอุบลนะห้ามพลาดเลย
ต้องห้ามพลาดเลยค่ะของกินเยอะมาก
ได้ยังแน่นี่
หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
<laughs>
ได้เสื้อผ้าพร้อมได้ของกินพร้อมถ้าสิกลับไปนอนละค่ะคือสินอนรับฝันดีคักเลย
เต็มคาราเบลแล้ว
เต็มคาราเบลเร็ว
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่ด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า